ป้ามันไปไม่ได้หรอกยางแตก
ฮะ
ยางแตก
ยังไม่แตกแต่มันแบน
อ๋อไปได้
เออ
อ๋อตอนนี้เราจะไปให้ได้
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับทุกคน นี่ครับวันนี้พี่ยิ้มพาทุกคนมาดูนี่ นี่คันนี้เลย ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือรถของใคร รู้แล้วใช่ไหมว่ามันคือรถพี่โบ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าสรรพคุณสรรพนามคำเล่าลือคำเล่าขานของมันเนี่ยคืออะไร คือการบรรทุกทุกคนเห็นไหมที่โบเบที่อินเดียที่เฮียอะไรที่แบบว่าใช้ตุกตุกอ่ะโอ้โหมึงบรรทุกเฮียอะไรขนาดนั้นเอาง่ายๆตุกตุกกูสู้ไม่ได้อ่ะแม่งสูงแบบเนี้ยแม่งมาทุบแม่งไปเฉยอะซอกซอยขนผ้าขนอะไรวันนี้ครับเดี๋ยวพี่ยิ้มจะขโมยเนี่ยขโมยแกล้งแม่งเลยเอาเวสป้าแม่งเนี่ยมาบรรทุกแบบให้ได้เยอะที่สุดเลยดูที่ว่ามันจะบรรทุกได้เยอะขนาดไหนพังไหมยางแบนยางแตกเนี่ยโปงปูนสามสี่ลูกห้าหกลูกเจ็ดแปดลูกใส่แม่งเข้าไปหมด
นิสัยบดีนิสัยบัดดีบัดดี
เดี๋ยววันนี้ต้องไปถามพ่อก่อนเดี๋ยวหาพ่อก่อนว่าทำไมพ่ออยู่เยาวราชอะโบเบ้อะมันขนได้เยอะจริงอะไรแบบเนี้ยต้องถามคนแบบท้องถิ่นท้องถิ่นไปไปถามพ่อกันเอ้ยหรอเห็นพ่อป่ะเห็นพ่อป่ะหรอไม่เห็นอ๋อนี่ไงเฮ้ยเห็นพ่อป่ะไม่เห็น ไอ้สัสพ่อนี่นี่ถามอะไรหน่อยวันเนี้ยมีงานให้ช่วยเลยด้วยนะ
ทำไม
วันเนี้ยพ่อพ่ออยู่เยาวราชมาก่อนใช่ไหม
ใช่
เออแล้วพ่ออยู่เยาวราชนี่พ่อต้องเห็นแบบบ่อยมากเลยว่าเวสป้าเนี่ยมันแบบทั้งแขกขี่อะไรขี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบขนของเยอะมากเลยใช่ป่ะวันนี้วันนี้พ่อช่วยทำให้ยิ้มเห็นกับตาหน่อยเถอะว่าแม่งขนได้จริงขนาดไหนเอาเวสป้าโบอะขโมยมาเลยแล้วเดี๋ยวพ่อช่วยใส่ปูนเข้าไปใส่อะไรเข้าไปเก้าองเก้าอี้พ่ออยากขนอะไรพ่อขนเลย
รู้เขาเรียกเขาเรียกตุ๊กตุ๊กเมืองไทยอะเนี่ย
ที่ เออที่แบบว่าตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
แม่งทุกวิ่งในเยาวราชวิ่งในสำเพ็งกันแม่งสุดยอด
เออ แล้วแล้วแล้วบรรทุกเสร็จปุ๊บ
ห้าสิบกว่าม้วนอ่ะ
เออแล้วคนมันขึ้นมานั่งบนยอดผ้าด้วยนะ
ใช่
พ่อจะเคยเห็นไหมไอ้เหี้ย
เห็น ถึงได้บอกแม่งโคตรฝีมือเลยอ่ะ
<laughs> งั้น วันนี้วันนี้พ่อช่วยหน่อยจัดการให้หน่อย นะจัดให้หน่อยแบบเอาให้แม่งพังมาเลยเว้ยป้าแม่งอ่ะให้แม่งพังมาเลยเดี๋ยวซ่อมเอา
เออถ้ามึงบอกเดี๋ยวกูจะสนอง
เนี่ยพ่อตู้ยงตู้เย็นอะไรใส่ได้อ่ะ
มึงต้องการเดี๋ยวกูจะสนองให้
เออตู้ยงตู้เย็นอ่ะจัดให้หน่อยนะพ่อนะ ไปพ่อพ่อไปขโมยเวสป้ามาเลยมาจอดตรงนี้
เฮ้ย เดี๋ยวของมันพังไปทำไง
ไม่พังได้แน่นอนเรามาทดลองกันดีกว่าว่าเวสป้าคันนี้จะบรรทุกได้เยอะสุดเท่าไหร่ดูซิว่าตุ๊กตุ๊กกับเวสป้าใครมันจะแน่กว่ากันพ่อ
น่าจะพอกันหรอวะ
<laughs>
เฮ้ย
ไหน
มึงเอาจริงเหรอ
เอานะ เดี๋ยวลองก่อน
ลูกห้าสิบโลนะ
จริงหรือเปล่า
กลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
ทุบกับมันทุบได้มันจะขับไม่ได้นะรถพังเลยนะ
สักลูกพ่อลองลองดูลองดูสักลูกนึง
โอ้โห เพราะว่าเหี้ยสิบลูกมันได้สบายแต่ขับไม่ได้
ปูนมอไซค์ธรรมดาเขาก็วางกันพ่อ
ก็เข้าใจไอ้อินเดียแหละมาทุกยี่สิบลูกอ่ะ เออ โอ้โหอีกห้าลูก
โอ้ย
ว่าว่าเอารถมาตั้งตรงนี้ดีกว่ามั้ย
ใช่พ่อไปย้ายรถมาไว้
กูกูเลิก เลิกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ใส่ได้อะ
ต้องการเดี๋ยวกูจะสนองให้
เออตู้ยงตู้เย็นอ่ะจัดให้หน่อยนะพ่อนะ
เดี๋ยวดูกันดีกว่า
ฮะ
เอาแบบขับได้หรือขับไม่ได้
เอาขับได้
ขับได้
ขับได้
ขับได้แต่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้ลูกหนึ่งตรงนี้สองลูกสบายพ่อ
เอาเอาเอาเท่านั้น
ใช่
มันก็ไม่อลังการสิ
ล้อเกวียนอีก
อ๋อ
โอ้โห ยับเจอล้อเกวียนก็มันถึงก็ร้อง
ไอ้ยาป่ะเฮ้ยมึงก็ยิ้ม
อี โอ้โหพ่อสุดอะยังสุดอะ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม
อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
เอาเอาเอาขี่ไปเหรอ
อ่ะมึงจะขี่ได้ไหมล่ะขี่ขึ้นได้หรือเปล่าหนึ่งสอง
ลองดูนะ ว้ายว้าย
เดี๋ยวดูยางก่อน เดี๋ยวดูยางก่อนโอ้แข็งเลย แต่ยังไม่แบนเท่าไหร่ เอ้า เฮ้ยมันไม่แลดูไม่อลังการว่ะ
เฮ้ยมันต้องล้อเกวียนอีก
สองอีกสองมันก็ยังไม่อลังการว่ะ
เฮ้ยล้อเกวียนอีกสองอันดูที่มันจะไปได้ไหมกูว่าตุกตุกใส่ไม่หมดกูว่าเวสป้าแม่งไปหมด เหนื่อย ไม่น่าเลยอย่าทำนะครับแบบเนี้ยเพราะมันจะมีไอ้ไส้กุ้งไส้อะไรมาด้วย อ๋อมีไส้หมูสับด้วย <laughs> ใช่
อะไรอ่ะ
เอากระบะปูนไปด้วยเหรอ
ควรเลิกถ่ายแม่งเลย
เออ
ไม่ไหวว่ะ
ขึ้นไป แล้วขับขับขึ้นไปยกเหรอหนักนะ
ยกเลยยกเลยก็ได้ เออ
โอ้โห
อ่าเอ
เฮ้ยพอดีเลยว่ะ
อ
พ่อสุดยอด
แล้วแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
เสียบก่อน
ต้องเดี๋ยวมึงจับมันจะจับนี่ก่อนเดี๋ยวพ่อไปหามาใหม่
เสียบก่อน
มันยังไม่ได้
ทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมทำไมรูมันตันอ่ะ
เพราะว่ามันเล็กว่ะ อ่าไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่มันเข้าไป
ใช่เหรอ
ตอก
ฮะ
ตอก
ต่อก็ต้องนอนก่อนดิ
ไม่ใช่เนี่ยตอกได้เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮียเอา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 
มึงจับปะ
ตัวเฮีย
กูทำงานกับมึงแล้วกูเหนื่อยว่ะไอ้ยิ้ม
มันเอาอะไรเข้าไปกินวะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้
มันเข้าไปได้ไงวะนะ
มึงเอาเข้าไปทำไมเนี่ย อุ้ยน้ำหวาน อือเพราะเราทำดีกว่าแดกน้ำหวานกันดีกว่า เฮียเจอน้ำหวานมิ้มที่อย่างอร่อยเลยเพราะอย่างอร่อยเลยเรื่องจริงให้ชิมเออ
แล้วใครเอาไขควงเข้ามาใส่วะเนี่ย
เออ
หวานจริงว่ะ
เออเฮ้ยทุกคนคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน
เออ
แจมแจม แจม
เดี๋ยวเชือกอ่ะเดี๋ยวเชือกผูก
โอเคแจม
เดี๋ยวเชือกผูก
โอเคขอบคุณครับพี่นายโหโคตรเท่
พังงานเนี่ยมึงพังกูไม่รู้เลยยิ้ม
ลูกค้าสั่งล้อเกวียนจะไปส่งที่สุพรรณนะเท่ต้องเอาไปส่งเนี่ย
กูไม่รู้ กูเพียงแค่เป็นตัวตัวประกอบนะยิ้มนะ
ร้อยห้าสิบโล
ร้อยห้าสิบโล
กูเป็นแค่ตัวประกอบนะยิ้มนะ
อ่าดูสภาพแล้วขี่ไม่ได้ว่ะดูสภาพแล้วขี่ไม่ได้ว่ะ โอ้ ยางแตก ไอ้เหี้ยที่ผ่ายแล้วพี่นายพ่อมันไปไม่ได้หรอกยางแตก
ฮะ
ยางแตก
ยังไม่แตกแต่มันแบน
อ๋อไปได้
เออ
อ๋อตอนนี้เราจะไปให้ได้และนี่ครับก็คือเวสป้าครับในตำนานที่เขาบอกว่าบรรทุกได้เยอะนักเยอะหนานี่เลยเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าบรรทุกได้เยอะจริงอย่างที่เขาว่าเปล่า พ่อมันไปไม่ได้หรอกยางแตก
ฮะ
ยางแตก
ยังไม่แตกแต่มันแบน
อ๋อไปได้
เออ
อ๋อตอนนี้เราจะไปให้ได้ นี่
Unta. Nanti motor kau macam unta.
เป็นไงล่ะไอสัตว์เยอะกว่าเกวียนอีกเยอะกว่าเกวียนที่บ้านพวกมึงอีก <laughs> นี่ครับทุกคนโคตรจ้าบเลยพ่อพ่อสุดๆเลยอะล้อเกวียนสองอันกับปูนอีกสามลูกร้อยห้าสิบโลบวกล้อเกวียนอีกประมาณประมาณสองร้อยโลที่ใส่ไปตอนนี้ครับสองร้อย สองร้อยคนโลดูยางครับดูยางให้ดูยางคลิปหายหมดแล้วยาง นี่ครับเห็นแล้วนะพ่อเป็นไงเยอะกว่าที่เผารัดยัง
แม่งสุดยอด
มันไปได้ยังไง
โอ้โห
ดูดูโหแม่งอย่างเท่เลยในคลิปโอ้
นี่แล้วเองจะขับไปส่งก็ได้อะ
ส่งได้สุพรรณแค่นี้เอง
ไอ้สัตว์ไปยาสุพรรณ แม่ง
ไปไปตามพี่โบดีกว่าเดี๋ยวเผื่อพี่โบเขาอยากจะนั่งไปด้วยไงแล้วก็นั่งตรงกลางเนี่ยฮะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
กูไปแอบก่อนกูไปแอบก่อนกูไปแอบก่อน
กลัวเธอหลบสายตา กลัวเธอหลบหน้า
เอ้าเห็นพี่โบไหม
อยู่นี่ไง เห็นไหมอะไรล่ะ
ตัว
เขาเตรียมของจะ
ลูกนอนแล้วเหรอ
ทำคลิปนอนเรา
เดี๋ยวเขามานะเขาไปส่งของลูกค้าก่อนเอายืมเวสป้าตัวไปหน่อย
ไปไหน ก็ไปดิ
ตัวไปกับเขาไหมเฮ้ยเวสป้าตัวขนได้เยอะจริงนะตัวไปดูดิ
ส่งของอะไรเดี๋ยว
เออไปดูดิไป
ส่งอะไรอ่ะ
พูนพูน
หึ
ไปส่งพูน
รถไฟ
no no พูน
คุณ
พูนพูน อ่าไปดูดิไปพูน
ไปไปไป
Block it, everybody just like that. Block it, eh, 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 block it, eh.
ตัว เอารถเขามาทำแบบนี้ได้ไง อุ้ยปูนสามลูกมันร้อยห้าสิบโลแล้วนะ
เท่ป่ะตัว
ตัว
เออเท่อะ
ยางมันแตกแล้วยาง มันแบนหมดแล้วโอง
เออพ่อ พ่อไปเร็ว
เฮ้ยรถเขาพัง
ลูกค้าลูกค้าตามแล้ว ไม่รู้เรื่อง
รถมันพังหมดแล้วเนี่ย
พ่อพ่อเขาเอาขึ้น
ไอ้เย็บ
ลูกค้าพ่อเขาเนี่ยลูกค้าพ่อเขาเนี่ย
คอยสิแจ้งตำรวจคอยสิโทรหาผู้หมวด
กูไปแอบก่อนเย็บ
ลูกค้าใคร
ลูกค้าพ่อล้อเกวียน
ไอ้เย็บ
เฮ้ยตัวดูดิตูดมันติดพื้นแล้วอะ มันจะไปยังไง
ไม่ ไม่รู้ไอ้เย็บมันบอกให้ช่วย
พ่อ ไปได้ก็พ่อลูกค้าพ่อเขาเนี่ยล้อเกวียนจะไปส่งลูกค้าที่สุพรรณ
ก็รู้แล้วแต่บอกว่าให้มึงเอารถมาใส่แล้วมึงเอารถไอ้ ไอ้อะไรเนี่ยเวสป้ามาใส่ทำไม
ไม่ต้องเลยมันพังแล้วดูดิดูเบาะดิดูดิมันแอนแบบนี้แล้วมันจะหักกลางแล้วรถเขาอะ เอาลงแล้วเอาขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
สามคนเอาขึ้น
พยายามนะ
เออนี่เดี๋ยวขี่ให้ดูตัวว่าเขาจะขี่ได้ไหม
ไม่ได้ เอาไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะตัวเอาดีๆตัวเอาดีๆ
พี่นาย ช่วยประคองหน่อย
ตัว
ผมจะเอารถลงผมจะต้องไปส่งของ
มันเป็นเวสป้าคันแรกเขาแล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะ
คันแรกและคันสุดท้ายคันแรกและคันสุดท้าย
ใจใจ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โห
เอ้ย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 
ทำไม
ไอ้เหี้ยหนักเว้ย
ไอ้เหี้ย
หนักเว้ย
ตัว
ฮะ ฮะ
เฮ้ยดีๆนะเยอะเลยว่าตายแล้วรถกู
เย็บ เย็บ
โอ้สงสารรถที่เป่งเลยโอ้สงสารรถที่เป่งเลย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
รถแรงหมด
ฮะ
รถแรงหมด
แล้วมึงไปเข้าเกียร์อะไรอ่ะ
เข้าเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเอ้ยเกียร์หนึ่งมันต้องไหวดิ
เออ
ตัวรถเขาพังหมดแล้ว โอ้สงสารรถมากเลยอ่ะ
โอ้ย
นั่นไง
โอ้ย
พังพัง
พ่อ แม่งไม่ไปด้วย
พอเหอะ
แม่งไม่ไปด้วย
พังแล้ว
แล้วมันก็ไม่ติดด้วย
มันไม่ติด
พังแล้วล้อมึงอะฟิตแล้ว
ใช่เหรอ
เออล้อเควสแล้ว
ไหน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 ถ่ายพื้นนี่ถ่ายพื้นนี่เป็นไงวะ
ล้อเควสแล้ว
อุ้ยตัวพังแล้ว
ล้อ ล้อเควสเหรอ
ล้อเบี้ยวหมดแล้ว
ล้อเบี้ยว
มาเลย
พี่นายพี่นายลงให้หน่อย
ล้อเบี้ยวหมดแล้ว
พี่นายลงให้หน่อย
มันจะหักครึ่งแล้วเอาลงมาเลย
ไม่ไม่ใช่
โอ้โห
เลยเอาเลยรีบเอาลงเลย
เอ๊ะ
ดูดิเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ย
ล้อเบี้ยวหมดแล้วยางแบนหมดแล้วตัว
ล้อล้อเบี้ยวเลยเหรอ
ไหนลองสตาร์ทดิขี่ได้เปล่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พังแล้วมั้ง
พังหมดแล้วล้อเกวียนกูก็พัง
ลองขี่ดิขี่ได้เปล่าล้อปกติป่ะ
อะไรไม่เป็นไร ที่ทำงาน
โอ้โหล้อดุ้งเลยอะ
เดี๋ยวฮะป้ามึงอะนะเท่าไหร่นะ
อ่าทำไมอ่ะ ฮะทำไมอ่ะ
ราคาอะไร
แปดแปดหมื่น
แปดหมื่นแสนสอง
ล้อเกวียนอะนะ
พังไปแล้ว
เกวียนหักเลยเหรอไหนอ่ะ
นี่นะ
เอาหลุดเลยเหรอไหนอ่ะ
นี่นะ
เอาหลุดเลยเหรอ
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป
ตัว
อะไร
น่าเกลียด
อะไร
อ๋อ
ไปไหนก็ไปเลย รถเขาเกือบพังเลยดีนะแม่งแข็งแรง
โอ้ย ตัวครับทุกคนครับโอ้โห
พูดดูดิ เฮ้ยมันกลับมาเหมือนเดิม
เฮ้ยต้องบอกเลยว่าเวสป้าเนี่ยมันแน่นอนจริงๆเลยว่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลย
โอ้โหจะบอกเลยว่าแปดหมื่นนี่มันขนได้เยอะกว่าแล้วก็บายกับโอ้โหล้อตรงล้อเกวียนใส่ได้หมดเลยอ่ะยอดเลย
พากันเล่นเป็นเด็กไปเลย
ตามคำล่ำลือที่เขาบอกกันมาจริงว่าเวสป้าเนี่ยมันขนของได้เยอะจริงๆไป อี พี นี้ลาเพียงเท่านี้เราก็เอาเวสป้าเมียมาอำอำเล่นนะครับถ้าใครเป็นสาวกเวสป้าก็อย่าโกรธจะด่ากันนะแบบว่ามึงเอารถยี่หมูมึงเอามาทำพังหมดไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปเข้าเขาเรียกว่าไป restore อยู่แล้ว
แต่มันแข็งแรงจริงว่ะ
เราก็เลยเอามาอำแกล้งพี่โบก่อนเพราะเดี๋ยว อี พี หน้ามันจะสวยงามแล้วครับทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน
ไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับรถเขา
เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยิ้มด้วยอยากให้พี่ยิ้มเอาเวสป้าพี่โบมาแกล้งอะไรก็บอกมาแล้วกันนะครับกดคอมเมนต์มาอยากหรืออยากให้พี่ยิ้มพ่นแกล้งพ่นสีแกล้งพ่นสีให้เละไปเลยดีป่ะเออเจอกันใหม่อีพีหน้าลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ดูพ่อดูพ่อ อะไร ดูพ่อดิตัว พ่อขนรถเปลี่ยนกลับ
พ่อ พ่อเข็นไปเองนะที่สุพรรณอ่ะ